สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ MOFSA แหล่งรวมความซ่าที่มีมากกว่า Variety หรือว่าจะเรียกชื่อเต็มของรายการเราก็ได้นะคะ Ministry of Fashionable and Stylish Affair เรียก MOFSA เหมือนเดิมดีกว่าค่ะ <laughs> นี่ก็เป็นรายการที่เราจะนำเสนอเรื่องของแฟชั่น Beauty Lifestyle นะคะ ที่ทุกคนสามารถจะอัปเดตได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ตอนนี้ก็ถือเป็นครั้งแรกนะคะที่เราได้มาเจอกัน เพราะฉะนั้นจะขอเริ่มต้นด้วย makeup look ฉ่ำวาวสดใสนะคะ ต้อนรับหน้าหนาวค่ะ เพราะนี่มัน winter แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมีลุคที่สวยสดใส พร้อมปะทะลมหนาวแล้วแล้วก็ตามมาเลยค่ะ และก่อนที่จะมาเริ่มกันนะคะ เราก็ต้องมาสร้างบรรยากาศกันก่อนค่ะ ในเมื่ออากาศไม่หนาวใช่ไหมคะ ถ้างั้นเราก็สร้างความหนาวขึ้นมาเองเลยจ้า อืม หนาวหนาวปอกสัน <laughs> หนาวสมใจอยากแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้บรรยากาศพร้อมแล้วก็เป็นใจมากๆ เพราะฉะนั้นก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ นั้นเริ่มที่ base ก่อนเลยละกันนะคะ นั้นขอเลือกเป็นนี่เลยค่ะ Maybelline New York นะคะ Baby Skin ค่ะ Instant Bright Transformer เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ บวกบวกบวกนะคะ สูตร Bright Pink Fair Skin ด้วย อ่า ก็ต้องลองดูนะจ๊ะ อู้ ผิวฉันต้องอมชมพูแน่เลยอะ ดู texture ของมันก่อนนะคะ Beauty ไหมอืม เราลองดูว่า เฮ้ย มันมีความแบบเขาเรียกไงดีอะ เกลี่ยง่าย แล้วก็ หายไปเลย คือเนื้อครีมนะคะ มีความหายไปกับ ผิวหน้าขออนุญาตใช้สองมือ อ่า ฉันรู้สึกว่ารูขุมขนของฉันเนี่ย มันจะต้องมองดูแล้วเบลอแน่ๆเลยอะค่ะ คือมองดูแล้วเบลอไปเลย <laughs> เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรองพื้นค่ะ ขอเลือกเป็น Fenty Beauty ของแม่ริริหรือว่า Rihanna นะคะ work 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 อ่ะเจ๊ะเจ๊ะได้แค่นี้ค่ะ ก็ลองดู อุ๊ย คือนี่เห็นไหม คือเนื้อเนื้อของรองพื้นเขาดีมาก ส่วนตัวนั้นชอบมากๆเลย ขออนุญาตใช้เป็นซิลิโคนนะคะ ลองแตะดู ทีเนี้ยความที่แม่ริริเนี่ย ทุกคนก็จะรู้ว่าเวลาทาไปแล้วจะมีการ drop สีถูกปะ เพราะฉะนั้นนันจะเลือกที่มันจะดูขาวกว่าผิวนั้นนิดนึงอ่ะ เพื่อให้รอเวลาประมาณสักห้านาทีนิดๆนะคะ มันก็จะเริ่ม drop ลงมาเป็นผิวของเราให้เท่ากับคอค่ะ ต้องออกตัวก่อนนะคะว่าสิ่งที่นันทำเนี่ย คือ skill ของคนที่แต่งหน้าไม่เก่งนะ แต่ว่าก็ทำให้ดูว่าคนที่แต่งหน้าไม่เก่งอย่างแนนเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะคะ หรือบางทีเนี่ยเขาก็บอกว่าอ่ะเราลองทั้งสองแบบเลย คือบางครั้งเนี่ยการที่เราใช้มือของเรานะคะที่มีความอุ่นอุณหภูมิของมือเนี่ยมันก็จะช่วยให้เครื่องสำอางเนี่ยนะคะ ลงไปในหน้าได้ดีแบบซึมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนึงนะคะ รองพื้นเนี่ยนันจงใจเลือกสีที่เข้ากับสีผิวตัวเอง แล้วก็จะไม่ได้หนักเกินไป เพราะว่าอยากจะเน้นโชว์ความเป็นงานผิวอะไรนิดนึงค่ะ ก็ผิวไหมคะ ส่วนการลงแป้งนะคะ เราก็จะมาเลือก Maybelline New York Fit Me นะคะ เบอร์ สามสามศูนย์ ค่ะ ซึ่งจริงๆ แล้วเขาดีมากๆเลยนะคะ มีพัฟไว้ให้ด้านในด้วย แต่ว่าเนื่องจากความอยากโชว์งานผิว แล้วก็ลุคฟอของเราขณะนี้เนี่ยนันก็เลยเลือกที่จะใช้แปรงนะคะ เพื่อให้มันเบาๆค่ะ ดูไม่แน่นไม่หนักจนเกินไปนั่นเอง ผิวไหม คือเอาง่ายๆ ให้มันหายมันอะนะคะ จากการที่เราลงรองพื้นไป อ่า ปัวปะ <laughs> แล้วก็เพื่อไม่ให้มัน drop จนเกินไปนะคะ รวมถึงเราอยากจะให้มันดู bright ขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนันก็จะเลือกตบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เบาๆค่ะ ด้วยแป้ง translucent ค่ะ อืมกระจุยใช่นะ <laughs> งานผิวจบไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปเน้นที่มงกุฎของใบหน้า 'cause I'm a princess so I need a crown ก็คือเขียนคิ้วนั่นแหละ <laughs> เกลี่ยก่อนสิคะให้เป็นทรงปั๊บ นั่นก็จะเริ่มวาดที่หางคิ้ว เขาเรียกว่านันแค่พยายามสร้างโครงคิ้วก่อนนะคะไม่เน้นมากเท่าไหร่ คือตามรูปคิ้วที่เรามี แล้วหลังจากนั้นนะคะ คืออยากจะให้มันธรรมชาติมากๆอ่ะ บอกแล้วว่าผิว เข้าใจปะฝอเขาชอบผู้หญิงที่ natural อืม นี่เราก็เขาเรียกว่าถมถมพอ หลังจากที่เราวาดโครงเสร็จแล้ว ตึบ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  เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอาจจะต้องมีทั้งคิ้วที่เป็นดินสอเพื่อวาดโครงก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยคิ้วฝุ่น อยากจะให้มันแบบตั้ง ตอนนี้คิ้วต้องตั้งถูกไหม เทรนคิ้วตั้ง คนละตั้งกัน อ่ะ ประมาณนี้นะคะ หนึ่งข้างไปก่อน ส่วนใครนะคะที่อยากจะให้ดั้งพุ่งสูงโด่งแล้วก็เฉดเพิ่มนิดๆหน่อยๆค่ะ นี่นะคะมันก็จะ connect กันต่อมาจากตรงหัวคิ้วนะคะ เนี่ยปึ๊บ นิดหน่อยนะ นิดหน่อยนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็จะดูมีมิติมากขึ้นค่ะ <laughs> ส่วนเรื่องของ palette ตานะคะ นั่นเลือกเป็นนี่เลยค่ะ นี่ Nyx Cosmic Metals นะคะ ซึ่งสีที่เราจะเลือกใช้เนี่ย ก็อยากจะให้มันอินกับ winter ค่ะ มีความสีควันๆนะคะ เหมือนหมอกจางๆและควัน พอแล้ว แล้วก็มี glitter นะคะแซมๆเบาๆกับหน้าหนาวของเราค่ะ ก็จะเน้นแค่แค่นี้พอ นะคะ เขาเรียกว่า เบาๆ งานผิวไงบอกแล้ว เออมันติดดีนะเนี่ย เห็นไหม โอ้ยสดยัง <laughs> เนี่ยแค่นี้พอ นะคะปึ๊บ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  ต่อมานะคะ ตรงช่วงหัวตาจนถึงกลางเปลือกตาเนี่ย มันขอเลือกใช้เป็นสีนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเอามา blend blend กันด้วยนะคะ ให้มันดูแบบ กลมกลืนอะไรอย่างเงี้ย มีความ นึกออกปะไล่สีอะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เวลาเราแต่งหน้าค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องมานั่ง fix ว่าสีนี้ต้องคู่กับอะไร บ้าหรอ ไม่ใช่ข้อสอบ คือแต่งหน้าวันไหนที่เรารู้สึกยังไง feeling เราเป็นยังไง เราอยากจะเอาสีไหนคู่กับสีไหน เราสามารถทำได้หมดเลยค่ะ เพราะว่า มันไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะคะสำหรับความสวยของผู้หญิงอะ ต่อกันที่ eyeliner นะคะ เราจะไม่เน้นให้มันวู้เฉียวเวอร์ตาแมวไม่ต้องค่ะ เพราะว่าเป็นแมวอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้แค่ชิดขอบตาก็พอค่ะ ลองดูก่อนนะ เห็นไหม แต่ถ้าคนที่มีปัญหาเขาเรียกว่าหนังชั้นตาหลบในอะค่ะ ก็จะเจอแบบแนนคือนี่เขียนแล้วหรือยังอะไรเงี้ย แต่แนนต้องการแค่นี้มันจะดูแบบธรรมชาติ เราจะใช้นะคะเป็นมาสคาร่าของ Maybelline The Falsies Push Up Angel ค่ะ เป็นทำให้ขนตาเราเนี่ยเวง ปีกอะรู้จักปะ <laughs> มาดูซิว่าจะวิ่งแค่ไหน อุ๊ปส์ น่ารักอะ ส่วน brush on นะคะ นั่นก็จะเลือกของ Sephora Colorful ค่ะ สี Charmed Charm อี ดี ไงคะ number ยี่สิบเจ็ด นะคะ เอาล่ะ ซึ่งเราก็จะเน้น ความบางเบาเหมือนเดิมค่ะ ปัดไม่ต้องหนักก็ได้ สีแบบดู peach peach นะ เพราะว่าอยากให้แก้มของเราเนี่ยดูเป็นชมพูแดงที่ ระเรื่อระเรื่อนะคะ เหมือนจิบไวน์มาแต่ว่าอย่าปัดหนัก แต่เขานึกว่าโดนตบ <laughs> เบาๆพอ และขั้นตอนนี้นะคะจะขาดไม่ได้มาก ๆ เลยสำหรับผู้หญิงนั่นคือลิปสติกค่ะนั่นจะเลือกเป็นนี่นะคะ Sephora Mix and Mingle Lip Collection เป็นคอลเลกชันที่พิเศษมาก ๆ เลยคืออยู่ดูจากเรียกอะไรอะ packaging สิ น่ารักมาก แล้วก็เหมือนเป็น New Year gift for me no okay sorry ขอเปิดแล้วกันนะ ถึงจะไม่ใช่ของฉัน แต่ฉันก็อยากจะลองดู นี่คือเราแบบเปิดใหม่แกะกล่องเลยนะคะ นี่ทาดา ว้าว เอาจริง ๆ นะ หนุ่มๆ พูดเลย ถ้าเกิดว่าจะเอาใจแฟนหรือคนคุยหรืออะไรก็ได้ ถ้าซื้อแบบนี้นะ รักตายเลยอะคือมันคือมันครบมาก วันนี้นะคะนันจะเลือกเป็นสีนี้แล้วกันค่ะ ออกแบบ nude nude แต่ว่าก็จะไม่ได้แบบ โอ้โห นูดป่วยบ้าเหรอ เออแต่เราจะไม่จบแค่นี้เพราะว่ามันจะป่วยไป มันจะดูแบบ so nude เกินไป เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะเพิ่มด้วย Sephora Brilliant Brilliant <laughs> Lip Gloss นะคะ เพราะอะไร เพราะ this is winter you know เพราะฉะนั้นนะคะ มาค่ะสาวๆจ๋า เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับเรียวปากริมฝีปากของคุณ เรียบร้อยค่ะสำหรับลุคสดใสฉ่ำวาว ต้อนรับหน้าหนาวของเรา เดี๋ยวนั้นขอไปแต่งตัวให้เข้ากับบรรยากาศกันก่อนนะคะ และนี่ก็คือ total look ของเรานะคะ ก็อัดแน่นไปด้วยขนเฟอร์มากกว่าเครื่องสำอางอีก <laughs> คือใครที่เป็นภูมิแพ้แนะนำเลยว่าละไว้นิดนึงนะจ๊ะ ก็ดีค่ะสำหรับครั้งหน้าเราจะพาไปทำอะไร และจะไปที่ไหน อย่าลืมติดตามที่ MOFSA แหล่งรวมความซ่าที่มีมากกว่า Variety วันนี้นั่นขอนำตัวเองนะคะ ออกไปล่าเหยื่อนะคะ ที่จะไปเตรียมเคาท์ดาวน์กันก่อนละกันนะคะ 안녕하세요หนาวจังเลยพี่ชายเขินจังเลยซ้อมไว้ก่อนนะ ไปค่ะ สำหรับใครที่ดูมาตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ต้องบอกเลยว่าโชคดีมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเรามีนี่ Sephora Once Upon a Palette Limited Edition ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทแจกให้คุณฟรี เพียงแค่คุณนะคะ กดไลค์เพจแล้วก็แชร์คลิปวิดีโอนี้ พร้อมคอมเมนต์บอกเราหน่อย ว่าคุณชอบเครื่องสำอางชิ้นไหนที่นันใช้ในวันนี้มากที่สุดและเหตุผลด้วยนะคะ คอมเมนต์ไหนโดนใจรับไปเลยค่ะ ประกาศผลวันที่ เก้า มกราคม สองพันสิบเก้า และสามารถติดตามรายละเอียดนะคะ เพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage MOFSA Ministry of Ad พอ <laughs> ติดตามนะคะ